สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับช่อง Ton Crypto นะฮะวันพุธที่ 27 กรกฎาคมปี 65 นะครับ 1 สัปดาห์เต็มๆนะครับที่ผมไม่ได้ทำคลิปลงช่อง YouTube เลยนะครับต้องบอกว่าในรอบ 1 เดือนที่ผ่านมาผมทำคลิปน้อยมากนะครับได้ประมาณ 3-4 คลิปนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะครับแต่หลังจากนี้นะครับจะพยายามอัปเดตให้มากขึ้นนะครับถ้าวันไหนทำได้วันละ2คลิปก็จะทำก่อนเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะฮะอย่าเพิ่งลืมกันนะครับแล้วก็จะพยายามหาทริคหาคอนเทนต์ดีๆนะครับมาแบ่งปันเพื่อนๆในช่อง YouTube หรือใครมีอะไรดีๆแนะนำผมคอมเมนต์บอกมาได้ส่งมาในกลุ่มไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้นะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์กราฟนะครับแนวโน้มของ BTC นะครับว่าในรอบวันเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับว่าแนวรับโซนไหน ควรจะพิจารณาเข้าซื้อแนวต้านโซนไหนควรจะขายเอากำไรก่อนนะครับสำหรับคนที่เล่นรอบสั้นนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าคนที่เทรดรอบสั้นได้เนี่ยเป็นคนที่ได้เปรียบที่สุดนะครับเพราะว่าทำกำไรได้ ในทุกๆวันเลยนะครับอาจจะมีได้มีเสียบ้างนะครับก็แล้วแต่องค์ความรู้ของแต่ละคนนะฮะ ส่วนแนวโน้มของตลาดคริปโตวันนี้นะครับก็ยังก้ำกึ่งนะครับนะยังไม่ได้มีทิศทางชัดเจนนะครับเนื่องจากว่าต้องรอการประชุมเฟดคืนนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงตี 2หรือเปล่านะครับใครติดตามข่าวสารอะไรได้ก่อนนะครับก็อย่าลืมแชร์เข้ามาในกลุ่ม LINE ด้วยนะครับส่วนคนที่อยากจะเข้ากลุ่ม LINE ผมก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าอยากจะสมัครเว็บเทรดนะครับ Binance OKX นะครับผมก็มีให้สมัครนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมด้วย 20-30% นะฮะ ส่วนข่าวสารในวันนี้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้มีข่าวอะไรอัปเดตนะครับเนื่องจากว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้ติดตามอะไรนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องตามดูนะครับในช่วงนี้ก็คือในเรื่องของนะครับวิกฤตเศรษฐกิจโลกนะครับนะค่าเงินนะครับของแต่ละประเทศนะครับที่เราจะต้องตามดูแล้วก็ในเรื่องของนะครับราคาพลังงานนะครับนะที่เราจะต้องตามดูในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกราฟกันเลยนะฮะเอาแบบสั้นๆรวบรัดเลยนะครับคลิปนี้นะครับเริ่มต้นจาก Time Frame Day เมื่อวานผมได้อัปเดตลง ในชุมชน YouTube ผมบอกว่าแนวรับในโซน 21,500 ถึง 700 สำคัญมากนะครับต้องรอดูแนวรับนี้ถ้ามันไม่หลุดมีโอกาสขึ้นแรงได้นะครับนะแต่ว่ายังไงก็ต้องรอการประชุมเฟดปรากฏว่าหลุดนะฮะหลุดแต่ก็มาติดแนวรับในโซนบริเวณ 27,000 นะครับเป็นแนวรับเดิมนะครับที่เป็นแนวรับสำคัญอีกหนึ่งแนวรับนะครับก่อนที่มันจะหลุด 20,000 นั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูจากแท่งเทียนนะครับตอนที่ลงมานะเห็นไหมฮะโซนนี้นะครับลงมาแตะแนวรับนะครับ 27,000 แล้วก็มีแรงซื้อเข้ามากระทันหันนะครับเห็นไหมฮะจากนั้นก็มีการทำโลที่สูงขึ้นของแท่งเทียนนะครับเกิดการทิ้งไส้นะครับชัดเจนมากนะครับในโซนนี้นะครับตอนนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องเห็นไหมฮะ นะครับต้องจับตาดูนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเกิดแนวรับเล็กๆ2แนวรับนะครับนะแนวรับแรกก็คือในโซนบริเวณนี้นะครับแนวรับที่2คือตรงนี้นะครับต้องจับตาดูนะถ้าเกิดว่าผ่านการประชุมเฟดได้คืนนี้ถ้าเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยถึง 1% นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นได้เหมือนกันนะครับในโซนบริเวณแนวรับนี้ และถ้าเกิดว่าเรามาดูนะครับใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับใน Trading View นะครับถ้าดูจากสัญญาณ RSI นะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้เรื่อยๆนะครับปริมาณการซื้อขายของแท่งเทียนก็เริ่มมีแรงซื้อเข้ามานะครับแล้วก็แนวรับแนวต้านที่ผมได้ขีดเอาไว้นะครับนะชัดเจนมากนะครับเป็นแนวรับแนวต้านเก่าที่ผมขีดไว้หลายเดือนแล้วก็ไม่เคยลบออกนะครับในโซนนี้เห็นไหมฮะมีการลงมาแตะแนวรับโซนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับของแท่งเทียนนะครับเกิดการทิ้งไส้นะครับปลายไส้เทียนนะครับแตะแนวรับชัดเจนมากแต่ว่าก็มาติดแนวต้านอยู่ในโซนบริเวณ 23,300 นะครับนะตอนนี้ต้องบอกว่าราคาวิ่งอยู่ในโซนไหนฮะนะครับวิ่งอยู่ในโซน 27,000 ถึง 21,300 นะครับจับตาให้ดีนะเพื่อนๆนะครับในโซนนี้เห็นไหมฮะอาจจะวิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะเป็นการสร้างฐานก็เป็นได้นะครับแต่ยังไงก็ต้องรอข่าวในเรื่องของเฟดนะครับถ้าทะลุต้านนี้ไปได้นะครับก็กลับไปที่ราคาโซนเดิมแน่นอนฮะในโซนนี้เลยนะครับนะที่มันขึ้นมาประมาณ 22,000 กว่าๆนะครับที่มันขึ้นมาล่าสุดก็คือโซนนี้นะฮะก็สิ่งที่เราจะต้องจับตาดูคืออะไรฮะแนวรับตรงนี้สำคัญมาก 27,700 นะฮะอย่างเช่นสมมติว่ามันไม่ผ่านต้านตรงนี้ใช่ไหมฮะ ลงมาแตะแนวรับตรงนี้อีกนะครับนะน่าจะเป็นจุดพิจารณาได้แล้วก็วัดใจไปว่า นะครับถ้าเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยสูงนะครับนะตรงนี้อาจจะเป็นจุดนะครับ rebound ได้เหมือนกันนะฮะส่วนใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับนะ RSI ก็มีการปรับขึ้นมาจากโซน oversold นะครับมีช่องว่างอีกเยอะเลยที่ต้องวิ่งไปนะฮะ ส่วน MACD ก็เริ่มตัดแล้วนะใกล้และอีกนิดนึงนะครับเริ่มมีแรงซื้อเข้ามานะครับนะตอนนี้ก็เกิดการ sideway ในโซนบริเวณ 27,000 ถึง 21,300 นะครับนะตัวเห็นไหมฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นทรงนี้หรือเปล่านะครับหรือจะขึ้นไปอย่างนี้เลยอันนี้ก็ต้องลุ้นกันนะเพื่อนๆนะครับสรุปเลยนะครับจับตาในโซนนี้ให้ดีนะครับนะคลิปนี้สั้นๆไม่มีอะไรมากส่วนเหรียญอื่นๆนะครับก็รอตาม BTC นะครับหลักการเทรดหรือว่าหลักการเข้าซื้อง่ายๆ BTC ชนแนวรับไม่ผ่านนะครับเตรียม rebound นะครับเหรียญเล็กเหรียญย่อยขึ้นตามแน่นอนนะครับใครจะเล่นเหรียญไหนก็ลองไปพิจารณาเอานะครับแต่ถ้ามันไม่ผ่านต้านแล้วเราทนเขียวไม่ได้ทนกำไรไม่ได้อยากจะเอากำไรก่อน นะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะอดทนหรือว่าไม่อดทนเนาะก็ขายเอากำไรก่อนได้นะครับต้องบอกว่าช่วงนี้คนที่เทรดรอบสั้นเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ได้เปรียบที่สุดนะครับเพราะว่าทำกำไรได้ในทุกๆวันนะครับก็ขึ้นอยู่กับองค์ความรู้ว่า จะเข้าอาจจะเทรดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเองตั้งแต่ผมสอนลูกศิษย์มา7รุ่นนะครับ ผมจะสอนให้เทรดทำกำไรมากกว่านะครับในสภาวะตลาดแบบนี้นะครับคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้ นะครับนะก็ถ้าทำกำไรก็เห็นกำไรจริงๆนะครับไม่ใช่กำไรทิพย์นะครับมีประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับไม่มีอะไรมากที่ผมมาอัปเดตนะครับจับตานะครับแนวรับ 27,000 นะครับถ้าไม่หลุดเป็นจุดพิจารณาเข้าซื้อได้นะครับไม่ใช่การชี้นำนะครับไปพิจารณากันเอาเองแนวต้าน 21,300 นะครับถ้าผ่านก็ ขึ้นมาโซนแถวเดิมแน่นอนนะครับในโซนนี้ นะฮะก็ลองไปพิจารณากันดูเนาะเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมผมจะอัปเดตเข้าไปในกลุ่มไลน์อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวถ้าวันนี้ช่วงเย็นว่างผมก็จะทำ trick นะครับเกี่ยวกับเรื่องดูแนวรับแนวต้านจุดเข้าซื้อขายออกให้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับที่กำลังฝึกเทรดในช่วงนี้ แล้วก็เดือนหน้าก็จะกลับมาสอนรุ่นต่อไปนะสำหรับคนที่รอเรียนอยู่นะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่กลุ่มไลน์นะครับตอนนี้กำลังวางแผนทำกลุ่มส่งซิกอยู่มีหลายๆคนร้องขอเข้ามานะครับยังไงก็ถ้าคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นประโยชน์เนาะเป็นเพียงแค่คลิปสั้นๆนะครับนะที่มาวิเคราะห์ให้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่ง ฝากไว้เท่านี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ